สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้คุณสมหวังในเรื่องใด ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์แล้วก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ @relx แล้วก็ city ก็ได้ค่ะ @relxcity นะคะ มีแอดนำหน้าด้วย โอเค มาเริ่มกันเลย ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ พลังงานในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะใบแรก ว้าว Victory Six of Wands ใบที่สอง Queen of Cups ใบที่สาม ว้าว Ace of Pentacles ใบที่สี่ Death ใบที่ห้า Eight of Swords ใบที่หกนะคะ Four of Cups ใบที่เจ็ด King of Swords ใบที่แปดนะคะ Five of Swords ใบที่เก้า Ace of Cups โอ้โห จะออกมาหมดแล้วนะเนี่ย แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Five of Pentacles ใต้สำรับเป็น The Tower ว้าว โห จะบอกว่าพลังงานแบบอลังการมาก ทุกคนดู 1 เหรียญ 1 ถ้วย 1 ดาบ เลข 1 มาเต็มเลยนะคะ แล้วก็มี Victory มีชัยชนะเกิดขึ้น เหมือนก่อนหน้านี้คุณได้มีการต่อสู้หรือกับตัวเองก็ได้นะ แบบมันมีความสับสนอะไรบางอย่าง เหมือนแบบอาจจะสับสน อาจจะงุนงง อาจจะแบบมีสภาวะทื่อๆ หรือแบบตีกับตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนหลายๆคนเพิ่งจะตัดสินใจจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งไป แบบเหมือนเพิ่งเคลียร์ เหมือนเพิ่งเคลียร์สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอะได้ลงตัวมากขึ้น เพราะว่ามี Death and Rebirth มันคือเหมือนการจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นการตายแล้วเกิดใหม่ อาจจะเป็นแบบตัวตนคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวตนที่แบบเหมือนมีการกระเทาะตัวตนเดิมๆ ตัวตนเก่าๆ ที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิต อย่างเช่น อะไรก็ตามที่คุณไม่ชอบในตัวเอง นิสัยใดก็ตามที่คุณอยากจะขัดเกลาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบมันได้มีการกระเทาะ อาจจะเป็นอัตตาอีโก้ของตัวเองก็ได้นะ อัตตาอีโก้หรือ เขาเรียกว่าอะไรอะ มารหรือกิเลสในตัวเองอะ แบบจากที่เคยแบบ สมมุติเฟิร์สยกตัวอย่างเช่นขี้เกียจ ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย หรือมีความกังวล มีความไม่มั่นใจอ่ะ มันเป็นช่วงที่แบบเหมือนคุณกำลังจะสลัดตัวตนเดิมๆออกไปนะคะ แต่ก็ต้องใช้ความชัดเจนเนาะหนึ่งเลยอะเฟิร์สเห็นความแบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวในตัวคุณด้วยนะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมีความแบบอ่อนไหวด้วยอะแบบ มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่อนไหวง่ายอะจะเป็นคือสถานการณ์ต่างๆอะมันจะพังเพราะว่าอารมณ์คุณเป็นซะส่วนใหญ่เนาะก่อนหน้านี้เหมือนแบบสมมติพอไม่มีอารมณ์ปุ๊บอะแบบทำอะไรก็แบบเซ็งไปหมดอะมันเหมือนมันไม่มีแรงทำอะไรเลยอะมันต้องใช้ feeling เหมือนคุณเป็นคนที่มีความแบบมีเขาเรียกอะไรอารมณ์ศิลปินเนาะเวลาที่ สมมติไม่มี feeling อ่ะมันไม่มี feel อ่ะเข้าใจคำว่าไม่มี feel ไหมพอไม่มี feel ปุ๊บอ่ะมันจะทำสิ่งนั้นได้ไม่ดีเลยอ่ะหรือว่ามันจะไม่มีอารมณ์แบบ ไม่มี energy อ่ะเขาเรียกว่าไม่มี energy ที่จะแบบทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า Queen of Cups ขึ้นมาซึ่งคุณเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่มี sense นะเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้เป็นคนที่สัญชาตญาณแม่นยำมี intuition แล้วก็สามารถเนี่ยเป็นhealing เป็นสาย healer สายเยียวยาเป็นคนที่แบบให้คำปรึกษาผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะคะแต่ว่าหนึ่งในบุคลิกหรือว่าความเป็นคุณอ่ะคุณเป็นคนที่มีความชัดเจนอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณเลือกที่จะตัดสินใจอ่ะ เลือกที่จะเด็ดขาดจริงๆอ่ะคุณก็สามารถตัดได้คุณก็สามารถจบได้ มันจะมี feel นึงที่แบบทนสุดๆอะไรเงี้ย ทนสุดๆจนถึงที่สุดอะไรเงี้ยพอแบบสุดละโอเคฉันแบบพอแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ หลายๆคนอาจจะเพิ่งเจอสถานการณ์ความยากลำบากเนาะเกิดขึ้นไม่รู้ว่ายากลำบากในเรื่องใดบ้างมัน ก็มีหลายๆเรื่องเกิดขึ้นที่มันแบบแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเฟิร์สรู้สึกว่าคุณก็จะฝ่าฟันมันมาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรืออะไรก็ตามที่มันแบบคุณรู้สึกว่ามันยากสำหรับคุณอะสุดท้ายแล้วคุณจะฝ่าฟันมันไปได้มันเป็นจุดที่ต้องแบบฮึด ขึ้นนิดนึงเพราะว่า ไพ่หลักของคุณน่ะก็คือ The Tower มันเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้นในชีวิตหรือกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นไปแล้วหรือผ่านไปแล้วก็ได้นะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นการที่แบบคุณรู้สึกว่าฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองละหรือว่า มีสถานการณ์ทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะแล้วก็พยายามเหมือนช่วงนี้มันจะมี energy ของความแบบเบื่อหน่ายของความนอยความแบบไม่อยากเอาอะไรเลยมีขึ้นมาบ้างแต่ว่าคุณก็สามารถแบบดึงตัวเองขึ้นมาได้เพราะว่าคุณมองเห็นปลายทางว่า จะทำยังไงต่อ ปลายทางแบบเหมือนแบบคุณเห็นความสำเร็จคุณเห็นชัยชนะคุณแบบเหมือนมีภาพในหัวของแต่ละคนแล้วก็เหมือนเฟิร์สรู้สึกว่า สิ่งที่คุณจะได้รับเนาะอาจจะเป็นแบบเป็นลาภก็ได้เป็นลาภก้อนโตเป็นโชคลาภก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับความรู้สึกดีๆอ่ะเอ้ย ที่เห็นได้ชัดเลยเมื่อไหร่ที่ หลายๆคนอะหลายๆคนถ้าได้ตัดสินใจไปแล้ว ได้ตัดสินใจที่จะจบกับบางสิ่งบางอย่างได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์หรือตนเองอะหรือในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะคุณกล้าจบคุณกล้าเด็ดขาดคุณกล้าตัดสินใจคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงคุณไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณจะได้เลยคือความแบบความภูมิใจอะมันคือความภูมิใจหนึ่งที่แบบเฮ้ยเรายื้อเหตุการณ์นี้มานานมากแล้วแต่พอหลุดออกมาได้เท่านั้นแหละมันจะมีหนึ่งเลยความภูมิใจ นะคะก่อนหน้านี้ถ้าเกิดรู้สึกว่าแบบอะไรมันก็แบบ แย่ไปหมดหรือไม่ใช่แย่ไปหมดสิ อะไรที่มันแบบไม่โอเคไปซะหมดเลยอะไรเงี้ยมันจะกลับมาดีขึ้นมันจะพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือนะคะทุกคนเนี่ยต่อจากนี้ไปเฟิร์สรู้สึกว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้อย่างแบบชัดเจนกับชีวิตคุณหรือ กับการฝึกจิตก็ตามหรือกับทางกายภาพของคุณก็ตามทางโลกของคุณก็ตามนะคะอะไรอะไรมันจะดีขึ้นแล้วก็หลังจากที่แบบมันมีการต่อสู้กับตนเองมายาวนานหรืออะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งเหรียญขึ้นมาคุณจะได้รับของขวัญ เป็นโอกาสก็ได้เป็นโอกาสทางการเงินเป็นโชคลาภเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นของขวัญเป็นของรางวัลก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หัวข้อก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลัง จะให้คุณสมหวังในเรื่องใดใช่ไหม คือที่ขึ้นมาเนาะหลักๆเฟิร์สก็รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกของ feeling ของความภูมิใจในตนเองไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างกับชีวิตคุณที่คุณเกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นนะคะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มดีกว่าอันนี้จริงๆมันเป็นแค่ไพ่พลังงานเนาะแต่ว่าเฟิร์สแบบอ่านแบบ เลยไปให้ <laughs> เรามาดูกันว่าคุณจะสมหวังในเรื่องใดบ้าง อันนี้เฟิร์สจะขอเก็บไพ่สำรับนี้แล้วก็ ใช้ไพ่ สำรับนี้ละกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้คุณสมปรารถนาสมหวังในเรื่องใดบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้คุณสมหวังในเรื่องใดบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้คุณสมหวังในเรื่องใดบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณสมหวังในเรื่องใดบ้าง ใบแรกไปไหนไม่ได้ ใบที่สองใจบุญ ใบที่สามทางผีผ่าน ใบที่สี่เจ้ากรรมนายเวร ใบที่ห้าควบคุม โอ้ย ใบที่หกแก้อาถรรพ์ ใบที่เจ็ดคู่บุญ ว้าว ใบที่แปดดีถูกใจ ใบที่เก้าถอดจิต ใบที่10ดวงจันทร์ ขออีก5ใบละกัน เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ อ่ะ รอบนี้ขอเป็นสุ่มละกันเนาะ เฟิร์สเปิดแต่ข้างบน ใบที่11ศัตรูพ่ายแพ้ ใบที่12บรรยากาศดี ใบที่13ลอง ใบที่14หิว และใบที่15บรรยากาศไม่ดี เอ๊ะ ทำไมบรรยากาศดีกับบรรยากาศไม่ดีขึ้นมา อ่ะ แล้วก็ใต้สำรับนะคะ เป็นหลุดพ้น ว้าว หนึ่งเลยอ่ะ เฟิร์สพูดเลยว่าคนโสดอ่ะ คุณจะได้เจอคู่นะ จะเป็นคู่บุญ คู่บุญ คู่ที่แบบมีความศีลเสมอกันอ่ะ แต่ว่าต้องดูพลังงานตนเองก่อนนะ ว่าพลังงานของตัวเอง ตัวของคุณน่ะ กำลังดึงดูดสิ่งใด เมื่อไหร่ที่พลังงานเรายังมีความทุกข์ ความเศร้า ความขาดแคลน ความเสียใจ สิ่งที่เราดึงดูดก็จะเป็นสิ่งที่เราเป็นเลยนะคะ ถ้าเราแบบอยากจะเจอคนที่ดี อยากจะเจอคนที่ support อยากจะเจอคนที่รักเรา support เรา หรือเป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีคุณธรรม ตัวเราต้องเป็นคนนั้นก่อนนะคะ เราต้องเต็มก่อน รักตัวเองให้มากๆก่อน แล้วคนที่เราจะเจอก็คือจะไม่ขี้หมูขี้หมาขี้กาขี้ไก่แน่นอนนะคะ จะเป็นคนที่แบบศีลเสมอกัน แล้วเข้ามาแบบมา support ซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง แล้วก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกว่าคุณติดอยู่ในภาพลวงตา คือมองอะไรไม่ค่อยออกเลย แบบไม่รู้จะไปทางไหน หรือติดกับดักในความคิดต่างๆ หรือแบบมีรู้สึกว่ามีอะไรมันติดขัดอยู่ตลอดเวลา เฟิร์สรู้สึกว่ามันจะมีการเปิดมากขึ้น เหมือนทางเปิดฟ้าเปิดมากขึ้น คุณมองเห็นช่องทาง คุณมองเห็นโอกาส คุณมองเห็นความโชคดีเข้ามาเรื่อยๆ มันจะมีความโชคดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มันมีนอกเหนือจากสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็คือเรื่องของบรรยากาศดีกับบรรยากาศไม่ดี เวลาที่เราไปเจอผู้คนเยอะๆอันเนี้ยเหมือนตัวคุณเป็น empath เนาะ เป็นคนที่สามารถซึมซับของพลังงานของคนอื่นมาได้ เวลาคุณต้องแบบคอยเคลียร์พลังงานโดยการนั่งสมาธิเอ่ย grounding เอ่ย grounding โดยการยืนเท้าเปล่าบนพื้นดินอยู่กับธรรมชาติแช่น้ำหรืออาบน้ำหรืออะไรก็ได้เนาะ คลีนพลังงานลบที่แต่ละวันที่เราไปรับมานะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งการทำพื้นที่ที่บ้านให้ดูแบบ มันโปร่ง มันโล่ง มันเบาสบาย สิ่งของไหนที่มันเสีย มันพัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เก็บทิ้ง เก็บเคลียร์ เคลียร์ของในบ้าน เคลียร์บรรยากาศในบ้านนะคะ ก็อันนี้ก็จะช่วยเปิดรับอะไรดีๆเข้ามาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ เรื่องของ ลอง เฟิร์สคิดว่าสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกคือณตอนนี้ที่คุณรู้สึกว่าแบบคุณอยากจะลองอะไรใหม่ๆ อยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ ให้ลองดูนะคะ สิ่งที่คุณแบบเหมือนมีภาพอยู่ในหัว หรือว่ามันมีความที่แบบมันคุณรู้สึกว่าฉันทำได้อะนะคะ อย่าให้ความกลัวมาขวางทางเด็ดขาดนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ แล้วก็ สิ่งที่คุณจะสมหวังเนาะ เหมือนหลายๆคนก็อาจจะมุ่งไปในทางหลุดพ้นจากที่เคยรู้สึกติดขัดเป็นทุกข์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาคอยนำทาง หรือใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ เขาจะแพ้ภัยตนเอง คุณไม่ต้องเอาตัวของคุณหรือจิตของคุณอะไปเล่นเกมกับเขานะคะ ไม่ว่าใครก็ตามเนาะ จะมาแบบคิดร้ายหรือว่าพูดร้ายพูดไม่ดีหรืออะไรก็ตามอะค่ะ คุณเป็นแค่แบบคุณแบบอยู่เฉยๆก็พอ ไม่ต้องไปตอบโต้ ไม่ต้องไปแบบเล่นเกมหรืออะไรกับเขา เพราะว่าทำให้คุณเสียพลังงานได้นะคะ แค่เคลียร์ตัวเอง มาจบที่ตัวเราเบาที่สุด จบที่เราแล้วมันจะเบามากๆค่ะ ไม่ว่าเราจะรู้สึกอะไรให้เรารู้ก็พอ เวลาโกรธให้เรารู้ว่าจิตเรากำลังโกรธอยู่ เวลาเราเสียใจให้รู้ว่าจิตเรากำลังเสียใจอยู่ รู้ทันตนเองไปเรื่อยๆนะคะ พูดเลยว่าเนี่ยมันจิตคุณจะค่อยๆแบบพัฒนาไปเอง โดยตามธรรมชาติ แม้ว่าสมมติว่าวันหนึ่งคุณนั่งสมาธิน้อย ไม่ค่อยได้นั่งสมาธิไม่ค่อยได้นั่งสมาธิใช่ไหมคะ แต่ว่า คุณก็สามารถฝึกจิตได้ในทุกๆอิริยาบถในทุกๆขณะเช่นกัน อย่างเช่นเวลาที่แบบมีเหตุการณ์อะไรเข้ามา หรือเวลาที่มีเสียงมีนู่นนี่นั่นมาทำให้คุณรำคาญ มีเสียงมาทำให้คุณโกรธ มีคนมาทำให้มากระตุ้นแบบอารมณ์คุณนะคะ แค่สังเกตแค่รู้ทันอารมณ์ของตนเองก็พอนะคะ มันก็เป็นการฝึกจิตที่ดีมากๆนะคะ เราจะรู้ทันแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะเราจะนิ่งขึ้นจิตเรามันจะแบบว่า รู้ทันอะไรมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่เราแบบไม่ได้มามองตัวเองก่อนอะเราไปมักจะไปมองคนอื่นก่อนอะ เราจะไหลไปตามอารมณ์ง่ายๆ เราจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณของคุณจะแม่นยำมากขึ้น แล้วก็คอยสังเกตความฝันของคุณให้ดี สิ่งนั้นหรือสิ่งที่คุณจะสมหวังอ่ะอาจจะผ่านมาจากความฝันก็ได้ อาจจะมีข่าวสารบางอย่าง อาจจะมีทรายสัญญาณบางอย่างที่ผ่านจากความฝันให้คุณได้รู้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ลองสังเกตดูดีๆนะจ๊ะ และสุดท้าย เฟิร์สจะเปิด เอาแล้วทำไมเฟิร์สเก็บไพ่อย่างนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณสมหวังในเรื่องใด เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่สำหรับนี้ละกัน ขอ5ใบพอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้คุณสมหวังในเรื่องใด ขอ5ใบค่ะ ว้าว Page of Pentacles หนึ่งเลยเรื่องของการเงินค่ะ เรื่องของโชค เรื่องของการเงิน สองเลยเรื่องของปัญญา เรื่องของการตื่นรู้ ญาณปัญญา ญาณหยั่งรู้ องค์ความรู้ ธาตุรู้นะคะ จริงๆอ่ะทุกคนมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะคะ พอเหมือนเราเริ่มสงบนิ่งมากขึ้น ปัญญาองค์ความรู้ต่างๆจะมา จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราเองนะคะ เพราะใบนี้เป็นใบของแบบการตระหนักรู้ การไตร่ตรองตกผลึกความคิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณสมหวังในเรื่องใด ทำไมเป็น10ดาบ ความหวัง เฟิร์สรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอมาเยอะอะ เจอประสบการณ์ มีประสบการณ์อะไรมามากมายแล้วอะ มันเหมือนแบบเคยเจ็บหนักๆที่สุดแล้วอะ ต่อจากเนี้ยค่ะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งที่มันเคยพังไปหนักๆ เสียไปหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ความรัก การเงิน การงาน โดนโกง ชีวิตแย่ หรืออะไรก็ตามเนาะ เศรษฐกิจ ธุรกิจของคุณที่เคยพังแบบหนักหนา เหมือนแบบ10ดาบปักแบบจะตุยแล้วอะ ขอให้รู้ไว้ว่าเนี่ยแหละค่ะ The Star มันเป็นไพ่แห่งความหวัง มันเป็นสิ่งที่ อะไรก็ตามเนาะที่แบบ คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นไปได้นะคะ ขอ10ใบเลยแล้วกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณสมหวังในเรื่องใด อยู่ดีๆก็อยากเปิด10ใบ มีไพ่ตัวตนขึ้นมาด้วย เอาจริงๆมันก็ครบเนาะ มันก็ครบเลยเรื่องของหนึ่งเลย เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ เรื่องของการงาน เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องของพลังงานของคุณ การขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ ก่อนหน้านี้ที่มันรู้สึกว่ามันไม่เห็นทาง มันแบบจะเอายังไงดี จะไปยังไงดีอะค่ะ เฟิร์สรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสมีอะไรแบบเปิดให้คุณแบบได้เห็นมากขึ้นอะ ให้คุณได้รู้ว่าแบบคุณจะไปทางไหนมากขึ้นนะคะ ก็อันเนี้ยก็คือใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆ ทบทวนตกผลึกได้ด้วยตัวเองค่ะ ไม่ต้องไปแบบหาคำตอบจากที่ใดเลย ภายในของคุณมีทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เฟิร์สก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ